คุณเลือกที่จะเชื่อก่อนใช่ หรือคิดว่าใช่ก่อนเชื่อ เราอยากจะชวนให้คุณดูก่อนตัดสินใจ วิทยาตาสว่าง ซีซั่นสอง
โอ้โห อือโอ้โห นี่ไอ้ไนโตรเจนเหลวที่มันเย็นจัดๆนี่มันอันตรายจริงเลยนะ
เออน่ากลัว
เออเวลาโดนอะไรปุ๊บมันกรอบแล้วมันแบบหักได้เลยอ่ะ
โอ้พี่ฟีดอย่างนั้นนะมันมีแค่ในหนังจ้ามันไม่มีหรอกจริงๆอ่ะเฟิร์นเคยดูโชว์เขาเอาไนโตรเจนเหลวมาราดมือนะไม่แตกไม่กรอบมือไม่เป็นอะไรเลย
เอา เบอร์ เบอร์ตลกและตลก
โอ้ยเชื่อหนูเชื่อหนู
อย่ามาตลกไม่ต้องเถียงกันดีกว่าว่ะไปถามท่านนี้เลยดีกว่านั่นก็คือกูรูตาสว่า
กูรูตาสว่าง
ง
ไนโตรเจนเหลวเนี่ยมันก็คือก๊าซไนโตรเจนตามชั้นบรรยากาศที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาสามารถจะแยกมาได้แล้วก็มาอัดให้มันเป็นของเหลว
อืม
ครับ
แล้วพอเป็นของเหลวเนี่ยอุณหภูมิมันเลยลดต่ำมากๆเลยถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสเพราะถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยครับกล้ามเนื้อมือเราเนี่ยไปแช่ในไนโตรเจนเหลวเนี่ยอันตรายมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเฟิร์นก็บอกว่าเฟิร์นเคยเห็นใช่ไหมที่ในวิดีโอเนี่ยแล้วแสดงว่าเขาทำได้ยังไงเขาถึงเอาไนโตรเจนเนี่ยมาราดมือปุ๊บแล้วมือไม่เป็นไรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลาดมือ
เออ
มันมีคำอธิบายเหมือนกันเรียกว่า Leidenfrost Effect บางทีถ้าเกิดเราเคยเห็นเตานะเตาความร้อนเนี่ยครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
บางทีเราหยดน้ำแปะไปบนเตาเนี่ยแทนที่มันจะฟู่เป็นไอน้ำขึ้นมามันกลับเป็นลูกแบบหยดน้ำกิ้ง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 อยู่
อ
อันนี้เขาเรียก Leidenfrost Effect
ืม
นึกออก
มันเกิดจากการที่พอความร้อนจากเตาเนี่ยไปที่น้ำเนี่ยครับน้ำ
ครับ
อืม
จะเริ่มมีการกลายเป็นไอขึ้นมาแล้วกลายเป็นชั้นบางๆหุ้มหยดน้ำอยู่ไอ
อืม
ค่ะ
ชั้นบางๆของไอเนี่ยมันทำให้เกิดการกีดขวางการถ่ายเทความร้อนระหว่างเตากับหยดน้ำ
ครับ
หยดน้ำก็เลยเป็นรูปทรงอย่างเงี้ยอยู่สักครู่หนึ่งได้
อืมใช่มันเป็นกลมๆแบบนี้เคยเห็น
อืม
อ่าครับ
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดเอามาราดมือเราเป็นยังไงบ้างพูดง่ายๆแล้วกันว่าพอของที่มันเย็นจัดอย่างนั้นนะครับที่เป็นของเหลวพอโดนมือเราปุ๊บซึ่งเรานึกว่าเย็นแต่ความจริงร้อนร้อนกว่าไอ้เจ้าก๊าซนั้นมากเลยมันก็ระเหยกลายเป็นไอไปในพริบตาเลยครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เป็นไรเหมือนกัน
อืม อืม อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้เดี๋ยวเราต้องลองลองมาเล่นกันดู ครับเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเอาไนโตรเจนเหลวเนี่ยครับกับดอกไม้กับพวกผักที่เราเตรียมมาเนี่ยมันจะเย็นจัดอย่างที่เราว่าจนแข็งกรอบอย่างที่ว่าเลยหรือเปล่านะครับ
โอเคเลย
เอาเลยจานนะ
อ่าการทดลองอันตรายมากระวังดีๆนะครับอ่
อ่า
อื
า
ม
ตอนนี้มันก็เหมือนกระเดือดเลยครับก็คือมันกำลังระเหยเป็นไอนะครับอ่า
คือ
อันนี้
ทีนี้มาลองเล่นเลยนะครับนี่มีดอกไม้นะครับแช่ไปเลยครับ นี่ครับดูครับเดือดเลยฮะ
อ๋อ
ขึ้นมาเนี่ยครับกรอบเลยฮะเห็นไหมฮะ
โอ้
ว้าว
นี่ครับเหมือนในหนังที่ดูไหมครับดูครับน่ากลัวไหมฮะแล้วถ้าเกิดเรามาบี้นะครับนี่ครับ
อืม โอ
หืมกรุบก้รุบกรุบ
โอ้
ย
กรุบ
ยกรอบละเอียดเลยนะฮะ ครับนี่ฮะ
อืม
เห็นหรือยังล่ะคะพี่ฟีด
คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดเว้ยฉะนั้นฉันจะต้องลองเองไม่งั้นไม่เชื่อ
อ่าดีดีดีครับดีดีคือเราฟังแต่ทฤษฎีไปแล้วเนี่ยว่ามันราดมือไม่เป็นไรมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเรามาลองราดมือกันเลยดีกว่าอ่า
เอ อ ได้เลยจะไม่มือเฟือมือเฟือนรถที
เอาไปใครก่อนดีเอาไปใครก่อนดี เอ้ยเอาไปใครดีอ่ะ
มือเฟิร์นไง
เออครับ
อ๋อ
ติดนิ้วใช่ไหม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละคนแก่อย่างเงี้ยแหละ
โอเคโอ โอโอเคถอช่วยถอนเอาคำว่าแก่ออกก่อนได้ไหมฮะอืมโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ตอนที่แล้วสองพิธีกรต่างถกเถียงกันเรื่องไนโตรเจนเหลวที่เย็นจัด ว่าโดนอะไรก็จะทำให้แข็งกรอบ แต่ทำไมราดลงบนมือแล้วมือกลับไม่เป็นอะไร ร้อนถึงกูรูตาสว่างต้องมาอธิบาย ถึงความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างไนโตรเจนเหลวกับมือมีความแตกต่างกันมากจนทำให้เกิดปรากฏการณ์ไลเดนฟรอสต์ขึ้น การเทไนโตรเจนเหลวราดมือจึงไม่ทำให้มือเราเย็นจัด จนเกิดอันตรายเหมือนกับการแช่มือลงไปค่ะ พร้อมยังสาธิตความเย็นจัดของไนโตรเจนเหลวด้วยการแช่ดอกไม้ลงไปอีกด้วย
อาจารย์คะเราเอาเตามานี่จะทำอะไรกันคะเนี่ย
อ่าก่อนที่เราจะเอาไนโตรเจนเหลวมาราดมือกันดูว่าราดได้จริงหรือเปล่าเนี่ยครับยังจำได้ไหมว่าผมเคยบอกว่าที่มันไม่เป็นไรเนี่ยเพราะปรากฏการณ์ชื่อว่า Leidenfrost Effect อ่า
ไรเรฟรอนเฟก
อืม
นั่นนะครับนะฮะก็คือสิ่งที่บอกอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยครับว่าถ้าเกิดเรามีน้ำนะครับแล้วก็มี
อืม
ค่ะ
เตาที่ร้อนมากๆเนี่ยเราหยดน้ำไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเม็ดเม็ดเม็ดกิ้งๆเลยครับ
อ๋
อ๋อ
เชื่อไหม เออเชื่อไหมฮะ
อ
เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับว่าเป็น
ไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ครับอาจารย์
ใช่ครับเอาลองดูครับนี
เอ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองมันก็ดึง
่ เห็นไหม นะครับ นี่ฮะครับ
ดึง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 
คือแทนที่มันจะตกไปแล้วก็ฟูเหมือนที่เราเข้าใจว่าต้องแบบโดนความร้อนแล้วระเหยไปมันกลับกลายเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับมัน
อ๋อ
อ๋อ
เกิดชั้นของไอน้ำขึ้นมาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความร้อนที่ลำบากขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นหลักการนี้หลักการเดียวกันกับเรื่องของมือเราเลยนะครับที่จะใช้กับเรื่องไนโตรเจนเหลวนี่แหละ
อืม
อื
อ่า
มแสดงว่ามันจะต้องปลอดภัยใช่ไหมครับอาจารย์
สนใจลองดูไหมอ่าครับ
โอเค
มาแล้วพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ถึงคิวของจริงแล้วนะครับเราต้องมาเอาไนโตรเจนเหลวเนี่ยมาราดมือกันจริงๆเลย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
ผู้ชมครับอันนี้เราไม่เคยเตรียมมันมาก่อนเลยนะครับทั้งสองคนเพิ่งเคยโดนครั้งแรกเลยนะครับผมไม่รู้เขาจอมจริงหรือเปล่านะครับ
อย่างนั้นผิดแล้วครับ ผมไม่เคยโดน ผมเพิ่งเคยโดนครั้งแรก
เอาละครับไหนก็ไหนๆแล้วครับมาเตรียมตัว
แมนแมนพี่เริ่มก่อนน้องเฟิร์นที่หลัง
จริงเปล่า
พร้อมนะครับ เอ้ยเร็ว ยังไม่เท ใจเย็น เร็วเร็วอ้าวมือวางครับมือวางครับหนึ่งสองเอ้ย
พี่พีชอะ
หนึ่งสองสามเอ้ย เป็นไรเปล่า เป็นไร เป็นไรเปล่า แล้วร้องทำไมแล้วร้องทำไมมามาเอามาใครพร้อมอีกมาอ่ะมามาครับมือใครต่อ
มือหนูค่ะ
ถึงคิวเฟิร์นแล้ว
อาจารย์เอา
อ่ะมา
ยื่นมือมา
นิดเดียวได้ไหม
เลย
ยื่นมือมาเต็มเต็มครับหนึ่งสอง เห็นไหมครับไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยนะครับ
เออ เออไม่เป็นไรจริงๆพี่พีท
นี่คือไนโตรเจนเหลวของจริงนะครับอย่างเหมือนเดิมนะครับนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเรียกอะไร Leidenfrost effect ครับเราสามารถจะมาราดมือนี้ได้เพราะว่ามือเราเนี่ยมันร้อนกว่าไอ้เจ้าไนโตรเจนเหลวนี้มากเลยครับมันก็เลยระเหยไปหมดเลยครับเนี่ยยังกิ้ง
อุ้ยแต่เมื่อกี้พอลงปุ๊บมันระเหยเลยอะค่ะอาจารย์
นะครับยังกิ้งกิ้งอยู่เลยครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เจต
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากค่ะที่ทำให้เฟิร์นกับพี่ฟีนะตาสว่างสักทีนะคะเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ต้องพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งที่ใช่นั้นคืออะไรก่อนที่จะเชื่อสิ่งนั้นค่ะ
ใช่แล้วครับสติมาปัญญาเกิดถ้าไม่อยากให้สติเตลิดต้องเปิดดูวิทยาตาสว่า
อ่าตาสว่าง
ง
ไนโตรเจนเหลวราดไปบนนมก็แข็งเป็นไอศกรีมได้
แต่บางคนไม่มีนมก็ราดได้ใช่ไหมครับเห็นไหมไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยว ผมว่า คราวนี้ลองตักกินกันเลยดีกว่า
อ่านี่ไม่เชื่อนี่ดูนี่เห็นไหมเนี่ยตึงตึงตึง
นี่อาจารย์ก็จะจริงนะ
เอ้ยอยากแข็งมาเทให้
ไม่ไม่